สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ตอนนี้สาวดำพารวยก็ยืนอยู่ที่บึงละหานนานะคะ เป็นบึงที่กว้างใหญ่ไพศาลท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มากับ ญาตินะคะ ญาติหลานนะคะ หลานมา กันแล้วนะคะ พ่อปู่บอกว่าอยากจะมาชมบึงละหานนา นะคะพ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกว่า มาหาลูกหาหลานในบึงละหานนานะคะ ก็ให้ ให้หลานนะคะขับ ขับพาพ่อปู่มานะคะ สาวดำก็มาถ่ายคลิปด้วยค่ะ นะคะ เลขพ่อปู่ก็เข้าเต็มๆนะคะ ท่านให้ ท่านให้หนึ่งสองเจ็ดนะคะ ก็คงจะมีหลายๆท่านโชคดีนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจกับทุกๆท่าน ช่องสาวดำพารวยไม่สามารถถ่ายได้นะคะ เครื่องเสียค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็เลขในสวนธรรมเข้าเต็มๆค่ะ ก็มีหลายท่านนะคะ เลขน้องเพชรก็เข้านะคะ แล้วก็มีเลขใครอีกก็เข้าค่ะ มีเลขเข้าหลาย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 คนหลายคลิปอะค่ะ คือสาวดำก็รวมให้หมดแล้วก็จะมีเลขอะไรมีเลขหกสองเจ็ดก็มีนะ มีเจ็ดสองห้าก็มีนะคะ แต่เลขในสวนธรรมสาวดำเนี่ยก็คือมีแค่ไออย่างละหางนะคะนะคะ อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนดูนะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะเราก็จะดูของใครเราชอบ ช่องไหนเราก็ดูค่ะไม่ว่าใครนะคะ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะคะ นะคะ นะคะพระพ่อปู่สามแปดแปดกับหลานยืนอยู่โน่นนะคะ ท่านอยาก มาชมบึงละหานนานะคะพ่อปู่อยากมาหาลูกหาหลานที่เป็นสายพญานาคนะคะ อยู่ที่ในบึงละหานนาค่ะ ฝนตกเจ็ดแปดวันติดกันค่ะท่านผู้ชมไม่มีว่างเว้นเลยนะคะ แล้วก็เข้าสวนธรรมเข้าไม่ได้นะคะ เละตุ้มเป๊ะ นะคะ ก็ต้องเดินเข้าไปท่านผู้ชมเอ๋ย <laughs> นะคะ โอ้ยแต่เข้าหนึ่งสองสามนี่ก็คงจะ หลายๆท่านก็คงจะมีโชคกันเยอะนะเนาะทั่วหน้าแหละ แต่ว่าอย่าลืมว่าของพ่อปู่ศรีสุโธก็เข้ามาแล้วสองงวดนะคะ งวดก่อนท่านก็ให้ศูนย์สามแปด ก็เข้าที่แปดสามล่าง งวดนี้ท่านให้ที่หนึ่งสองเจ็ดก็เข้าที่สองเจ็ดบนท่านให้บนนะคะ เลขล่างท่านให้ อะไรแปดหนึ่งนะคะ ไม่เข้านะคะ อ่าค่ะ น่าจะบอกสามแปดซะเนาะเอ้ยสามแปดมันก็ออกแล้วเนาะมันก็ออกแปดสามแล้ว <laughs> ค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะ ก็เอาท่านให้ขนาดนี้ก็เป็นบุญของเราแล้วเนาะค่ะเราเลขซองนะคะงวดนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขซองให้วิ่งบนเจ็ด แล้วก็ให้สองเจ็ดเลขล่างก็ให้วิ่งแปดแล้วก็มีสามแปดนะคะ สาวดำก็ยังว่าเอ้า แปดสามสามแปดสามนี่มันออกไปแล้วมันจะมาอีกบ่วะเนาะก็มาจริงๆค่ะเนี่ยเวลาก็แสดงว่าดวง สาวดำนะกำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้นนะคะ แล้วก็สวนธรรมก็ก็จะมี FC มาหาพ่อปู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะขอพวกเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะโอ้เนี่ยนะคะบึงละหานนาค่ะท่านผู้ชม โน่นนะคะบ้าน บ้านสาวดำโน่นนะคะเห็นไหมเห็นเห็นหลังคา นั่นเห็นสวนธรรมค่ะ สวนธรรมนะคะ อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่สวนธรรมนะคะที่เป็น สีสีส้มๆนะก็คือ ศาลาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านละหานานะคะ ศาลาปฏิบัติธรรมเราก็ตามต่อนะคะซึ่งพ่อปู่ศรีสุโธท่าน ก็เมื่อก่อนที่ ร่างพ่อปู่ศรีสุโธคือพ่อปู่สามแปดแปดท่านจะมา ชมเนี่ยพ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกแล้วนะคะ ค่ะท่านบอกว่าท่านให้ตั๋วงวดไปเลยให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่ท่านจะเปิดวันพรุ่งนี้นะคะ งวดที่แล้วท่านก็ เข้าแล้วท่านก็ให้วันที่ ท่านก็ให้วันที่สามนะคะเรียกพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ค่ะท่านก็ให้ในวันที่สามนะคะท่านผู้ชม ค่ะก็เป็นบึงละหานนาที่กว้างใหญ่ไพศาลค่ะบึงละหานนานี่เนื้อที่ก็หลายหมื่นไร่นะคะท่านผู้ชม นะคะก็อยากจะให้ เอฟ ซี มาเที่ยวสาวดำคิดว่าหลังจากโควิดหายแล้วนี่ เอฟ ซี ก็คงจะมาเที่ยวหาสาวดำกันเยอะก็จะพามาเที่ยวเนี่ยค่ะ มองอีกอย่างหนึ่งก็น่ากลัวนะคะเพราะว่าเป็นบึงใหญ่มากค่ะแล้วก็ถนนลาดยางรอบบึงค่ะท่านผู้ชม เนื้อที่สองสามหมื่นไร่อะค่ะ นี่นะคะนี่พวกนี้น้ำน้ำมาทางนี้นี่คือน้ำ น้ำล้นมาจากลำแม่น้ำชีนะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็คือไอ้ถนนรอบรอบ บึงละหานนานี่ทางนี้เป็นด้านบึงละหานนาค่ะที่กว้างเนื้อที่สามหมื่นไร่เนี่ยนะคะทางด้านนี้นะคะ แต่ว่าก็จะมีหมู่บ้านรอบเลยค่ะนู่นทางบ้านโน้นก็บ้านหนองย่าสมงบ้านกอกบ้านโนนบ้านลวงบ้านทงหลาง บ้านละหานนาโนนนะคะศาลา ศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็อีกด้านอีกตอนนั้นจากนั้นก็เป็นอ่าไอ้นี่ค่ะเป็นอ่า เป็นอ่า นะคะเป็นอาสารหรือเป็นอาสมของพ่อยาพ่อปู่อุปฮาตราชวงศ์ค่ะ เราตามต่อกันงวดหน้านะคะท่านผู้ชมพ่อปู่บอกว่าท่านจะให้งวดหน้างวดหน้านี่เต็มเต็มนะคะทั้งบนทั้งล่างขอให้ท่านโชคดีนะคะ